Happy birthday นะครับอาจิ้ง
จิ้ง Happy birthday นะ มีความสุขมาก ๆ นะจ๊ะ
Happy birthday อาจิ้ง ครับสุขสันต์วันเกิดครับ
สุขสันต์วันเกิดพี่จิ้ง
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่จิ้งคุง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดพี่จิ้งครับ มีความสุขมาก
Happy birthday จิ้ง ตีกลองเก่งๆนะเพื่อนมีความสุขเยอะๆ
Happy birthday นะเพื่อน ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิด ขอให้เฮงขอให้รวย
Hello Happy Birthday นะจิ้ง วันเกิดแกขอให้มีความสุขมากๆ ทุกวันเต็มไปด้วยรอยยิ้ม happy พวกฉันคิดถึงแกมากเว้ย ว่างๆนะตี้เล่นเกมกันนะ บ๊ายบาย
Happy birthday สุขสันต์วันเกิดนะอาจิ้ง มีความสุขมาก ๆ นะ
Happy birthday ครับอ้วน มีความสุขมากๆนะครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ขอให้อาจิ้ง มีความสุขและความเจริญ
ขอให้อาจิ้งมีความสุขหลาย ๆ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ขอให้อาจิ้งเรียนเก่งๆนะ
Happy birthday ครับอาจิ้งครับ มีความสุขมากๆครับ ตีกลองเก่งๆนะ
สุขสันต์วันเกิดครับอาจิ้ง มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง และเป็นเด็กดีนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับเฮียจิ้ง ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าลืมตี blast beat ให้ได้เร็วๆด้วย
Happy birthday ครับจิ้ง
สุขสันต์วันเกิดนะครับเฮียจิ้ง Happy birthday for you
สุขสันต์วันเกิดหลานจิ้ง ขอให้เรียนเก่งๆ เล่นดนตรีเก่งๆ เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับอาจิ้ง มีความสุขมากๆครับ เล่นดนตรีเก่งๆ เรียนเก่งๆ โตไปเป็นเด็กดีของพ่อโจ กับแม่หลินนะครับ
มีความสุขมากๆนะครับอาจิ้ง สุขสันต์วันเกิดครับ
Happy birthday
โยหลานชายสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday มีความสุขมากๆ สิ่งไหนที่อยากได้อยากทำก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะ บ๊ายบาย
ผมเอนจินครับ ขอสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีตังมีตังมีเงินครับ
Happy birthday อาจิ้งครับ
สุขสันต์วันเกิดหน้าจิ้ง ขอให้จิ้งมีความสุขมากๆนะครับ
Happy birthday เฮียจิ้ง
อาจิ้ง Happy birthday ครับ
Happy birthday ครับอาจิ้ง มีความสุขมากๆยิ้มเยอะๆโอเคไหมโอเคนะ
Happy birthday เฮียจิ้ง ขอให้สุขภาพดีร่ำรวยเรียนเก่ง แล้วก็มีอนาคตที่ดีข้างหน้า
Happy birthday อาจิ้ง Happy birthday มีความสุขมาก ๆ นะ
สุขสันต์วันเกิดครับ เป็นคนดีที่หนึ่งนะ แล้วก็เป็นคนดีของครอบครัวทุกคนด้วย
Hi Happy birthday นะลูกรัก
สุขสันต์วันเกิดครับ
Happy birthday จิ้ง
Happy birthday to you อาจิ้งครับ มีความสุขมาก ๆ นะ ปีนี้ขอให้เป็นเด็กดี เก่ง ๆ ครับ
Happy birthday อาจิ้ง มีความสุขมาก ๆ นะ
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday อาจิ้งหลานรัก
โคเด
Happy birthday นะครับเฮียจิ้ง มีความสุขมากๆนะครับ รักนะครับ จุ๊บจุ๊บ
สุขสันต์วันเกิดครับอาจิ้ง มีความสุขมากๆนะครับ รักนะครับ
สันต์วันเกิดอาจิ้ง ขอให้เป็นเด็กดี ขอให้มีโตขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนนะ
Happy birthday เย้
Happy birthday to you. Happy birthday to you.